ดื่มนมแล้วได้อะไร
แข็งแรงตัวสูงสมองแจ่มใสเรียนเก่งอร่อย เรามาดูกันดื่มนมแล้วได้อะไร
เราสามารถดื่มนมได้ทุกเวลาเลยนะ 5 ถึง 7 โมงเช้าลำไส้ใหญ่กำลังทำงาน
การดื่มนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์จะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ดี
7 โมงเช้าถึง 9 โมง
เติมพลังงานมื้อเช้าและกระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหาร
9 โมงเช้าถึงเที่ยง
พักเบรกด้วยโยเกิร์ตไขมันต่ำเพื่อกระตุ้นสมองในเรื่องความจำและการตัดสินใจฉับไว
เที่ยงถึง 5 โมงเย็น
ดื่มนมหลังอาหารจะช่วยให้ลำไส้เล็กย่อย และดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น
5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดหัวใจด้วยการออกกำลังกาย
เราต้องดื่มนมที่ดีวิตามินซีและอีสูง
3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ดื่มนมอุ่นๆก่อนนอนจะช่วยร่างกายอบอุ่น หลับง่าย เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายรับแคลเซียมได้ดีที่สุด
นมโรงเรียน
คุณค่าจากนมโคแท้ รสชาติอร่อยเข้มข้น